ก็สวัสดีครับผมกลับมาพบผมกับกาย Advanced Gamer นะครับผม อ่ะ วันนี้ เด็กแถวบ้านผม ได้ทำคลิปวิดีโอขึ้นมา ผมเห็นแล้วแบบ อะไรของมันวะเนี่ย <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย คลิปอะไรของมันวะเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าถ้ามึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ผมก็ลองดูไปครั้งหนึ่ง แล้วผมก็บอกกับมันว่า ภายในไม่กี่วันเนี้ยมึงจะเห็นคลิปมึงในช่องพี่แน่ พี่ก็บอกผมก็บอกมันไปอย่างนั้น ก็เราจะมา ดูคลิปของเขากัน แต่ว่าผมจะดูพร้อมกับคนอื่นด้วย โอเคครับ
กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ Goku HD TV ถ้าถามนะฮะทำไมผมถึงเปลี่ยนชื่อบ่อย ผมอะ โกคู HD TV ใช่ป่ะ ผมก็ต้องพูดว่าโกคู HD ก็ย่อ ไม่ก็
ตอนนี้เขามีคนตามอยู่4คนนะฮะ คนดูก็5คนแล้วก็ ไม่ได้มาแนะนำไม่ได้มารีวิวช่องนะครับ <laughs> ต่อ
ทีวีก็ได้โกคูทีวีเงี้ย ท่านผู้ชมอาจจะสับสนคลิปนี้ผมมาบอกแล้ว คลิปนี้ผมจะบอกว่า คุณกาย Channel เป็นยังไง คุณกาย Channel ของเขาอ่ะ จะมีรูปโซนิกคล้ายๆปีศาจตาแดงๆ เลือดออกมากูไม่รู้ว่าคือน้ำแดง
สรุปคือมึงไม่รู้ใช่ไหม ว่า ปก channel กูมันเป็นยังไง โอเคต่อครับ
หรือเปล่าขอโทษกับคำหยาบนะฮะ คุณกาย Channel เนี่ย ไม่ค่อยจะเป็นแบบในคลิปเขาอาจจะพูดบางคลิปก็ได้ว่างูเงี้ยน
โอเค ช่องกูจะดังเพราะมึงนี่แหละครับไก่คำว่าเงียนี่แหละ
โอเค คุณกาย Channel ส่วนใหญ่นะฮะต้องมาถาม เราจะมีแขกรับเชิญต้องมาถามไอ้คิสฟะ เฮ้ยอย่าหนีดิ
ว่าเพื่อนเขานี่ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะน่ะ
เขาเลยซัดเนี่ยนะฮะ อ่ะไม่เป็นไร เขาไม่ตอบงั้นผมตอบเอง คุณกาย Channel นี่คล้ายๆเกย์นะฮะ
มึงเกย์เองหรือเปล่า
เกย์แดง ขอโทษ เป็นเกย์นะ แล้วเขาชอบชวนผมไป เข้าน้ำชายฮะ
เอ๊ะตั้งแต่พี่อยู่กับเราตั้งนานนะเว้ย บอกตรงเลยนะเว้ย เราชวนพี่เข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอผมกลัวพาผมเข้าไปหน่อย ฮะ ไอ้มัว
ถ้าคุณเคยดู Attack on Abyss คุณ
ก็นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะตอนนี้เขาชวนผมเข้าห้องน้ำ
ก็จะรู้เอง
เจ้าตัวรู้เองครับผมรู้ไม่เกี่ยว
โอ้ แขกรับเชิญเรา ไม่ค่อยสนใจฮะ ดูมัธยมหัวยมไททันนะ ดูได้เลยนะมัธยมไททัน
ทำไมผมรู้สึกเหมือนว่าแบบดูคลิปนี้แล้วกูเสียเวลาชีวิตไปจังเลยครับผม เหมือนแบบเสียเวลาชีวิตไปอะอะไรวะเนี่ยไร้สาระมาก
แต่ไม่ใช่ภาคญี่ปุ่นนะฮะมัธยมไททันนี่ เอ้ยลืม อ้าว ตอนนี้เราอยู่บ้านของแขกรับเชิญนะฮะบ้านผมล็อก หรือเปล่าวะ เออนั่นแหละช่างแม่ง ตอนนี้ ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ <coughs> นี่ไงพูดไม่ส
โอ้โหตั้งแต่ต้นคลิปมานี่กูไม่เห็นอะไรให้กูดูเลยนะเนี่ย
บายก็มันก็มา กลายเป็นเกย์นะไม่ดีนะฮะเกย์กับตุ๊ดถ้าถามนะเกย์กับตุ๊ดเหมือนกันเปล่าไม่เหมือนนะฮะ เกย์คือจิตใจเป็นผู้ชายฮะแต่ตัวเองชอบผู้ชายกระเทยคือจิตใจเป็นผู้หญิง แล้วก็ ชอบผู้
<laughs> เดี๋ยวสิเมื่อกี้มึงบอกเกย์กับตุ๊ดไม่ใช่เหรอ
ชาย อย่างเงี้ยมันแตกต่างกันอย่างเงี้ย โอ้ย
โอเคครับเราได้สาระแล้วฮะจากคลิปนี้เราได้รู้ว่า กระเทยเกย์ตุ๊ดมันไม่เหมือนกันนะครับผมโอ้โหกูได้สาระมากเลยครับ
แค่ ไม่ต้องสนใจฮะแบบต่ำ เดี๋ยวก็ชาร์จแป๊บหนึ่ง โอเค ยังไงก็ คลิป เปิดตัว อะไรวะ คลิปนี้ ก็จะเกี่ยวกับตัวจริงของกายคุณกาย Channel คลิปต่อไปผมจะทำอะไรคอยติดตามและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคฮะเราได้สาระได้มากครับผม สรุปคือเขาจะมาบอกว่าเกย์กับตุ๊ดเหมือนกันหรือเปล่าใช่ไหม โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมกับ ทิ้งไว้ด้วยสาระเล็กๆน้อยๆนะฮะระหว่างเกย์กับตุ๊ดไม่เหมือนกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย